สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นุ่งซิ่นปาเต้ะมาชวนกินมะละกอ และอยากจะบอกเพื่อนๆว่ามะละกอธรรมดาธรรมดาที่เราอาจจะมองข้ามไป ว่าเขามีประโยชน์แบบไหนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ แก้และบรรเทาอาการท้องผูกค่ะ อันนี้สุดยอดเลยนะคะ แล้วก็ช่วยระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ บำรุงหัวใจนะคะเพื่อนๆ ช่วยต้านมะเร็ง เพราะเขาเป็นผลไม้สีส้มนะคะ ที่เคยลงไปแล้วมีประโยชน์มากมายเลย บำรุงสมองและช่วยให้ความจำดีนะคะ ถ้าเรากินวันละสามครั้งนะคะ จะช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตาด้วยค่ะ เขามีวิตามิน เอ นะคะ มีวิตามินซี มีโพแทสเซียม มีโฟเลต มีเส้นใยอาหารมากนะคะ อีกอย่างที่สำคัญมากช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดีเลยนะคะ แล้วค่ะ อันนี้ก็ยิ่งสำคัญนะคะ ยางมะละกอดิบนะคะ เขาสามารถกำจัดหูดและไฝได้ด้วยนะคะ มะละกอดิบเนี่ยค่ะ เราหั่นแล้วต้มดื่ม ดื่มน้ำนะคะ จะช่วยล้างลำไส้ และความ เอ้ย และควบคุมไขมันนะคะ ที่เกาะตามผนังลำไส้เนี่ยให้หลุดออกมานะคะ ล้างลำไส้และคราบไขมันที่เกาะผนังลำไส้ค่ะ ช่วยขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะขัดด้วยนะคะ ที่สำคัญมะละกอดิบขับพยาธิได้ด้วยนะคะ มะละกอนี่กินสุกแล้ว เราก็ยังมาทำอะไรเอ่ยพี่น้อง มะละกอหรือบักหุ่งเนี่ยนะคะ มาสึภาษาเหนือเรียกว่ามะก๊วยเต้ดนะคะ ถ้ามะละกอดิบเนี่ยยางเขาจะมีประโยชน์มาก เราแกงเนื้อหรือต้มเนื้อที่เหนียวเหนียวใช่ไหม อะไรที่เหนียวเหนียว เราปาดมะละกอเป็นแว่นๆใส่ลงไปสักแว่นสองแว่นค่ะ เนื้อหรือหมูอะไรต่างๆ เป็ดไก่หรืออะไรก็ช่างอะค่ะ ที่มันเหนียวเหนียวอะค่ะ จะทำให้เขาเปื่อยได้ง่ายนุ่มอร่อยนะคะ ยางมะละกอเนี่ยมีประโยชน์นะจ๊ะพี่น้อง แล้วพูดถึงเมื่อกี้ตำส้มตำเนาะ อาหารยอดฮิต ปั๊มปั๊มปะย่าป๊อกป๊อกเนี่ย อร่อยมาก ขอบอกพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงซะแล้ว เนี่ยค่ะ ประโยชน์ของเขามากหลาย ทุกคนก็กินอยู่แล้วล่ะเนาะ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบมะละกอสุก ไม่ชอบ ไม่ชอบกินนะคะ แต่แก้วชอบมากค่ะ นี่มะละกอที่บรรยาต้นเตี้ยนิดเดียวต้องนั่งนะคะ นี่เมื่อกลางวันค่ะ กินข้าวกับส้มตำ แล้วก็ไส้อั่วนะคะพี่น้อง นี่ขอบอกว่าแก้วตำเองนะคะ ที่ทำงานเขามีเครื่องให้ค่ะ น้องที่ทำงานเขาซื้อเครื่องมา แล้วเขาบอกตำใครตำมัน มีมะกอก มีมะเขือเทศ มีมะเขือให้ มีพริก มีถั่วนะคะ ถั่วลิสงคั่วเนาะ อร่อย ตำรสชาติใครรสชาติมันแก้วก็จะตำแบบออกเปรี้ยวนะคะ แก้วเปรี้ยวนำ วันนี้แก้วก็มานุ่งซิ่นปาเต้นะคะ ซิ่นปาเต้นี่ทุกคนรู้จักมาก ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าค่ะ บางผืนไม่ถึงร้อยนะคะ ผืนที่ใส่นี่แปดสิบบาทเองค่ะ สวยไหมคะ ใส่กับคอกระเช้านะคะ นี่ค่ะ เวลาไปบ้านย่านะคะ มะละกอเยอะมาก เอามาเป็นเข่งๆอย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง เอามากรุงเทพนะคะ เอามาแบ่งให้เพื่อนบ้านให้เพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หันมาทานมะละกอกันเยอะๆนะจ๊ะ จุ๊บๆ